ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีเหรียญนะครับของพระราชินีนะครับ หรือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ที่จะมาประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆ FC นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ผมที่เขาเรียกกันว่าเหรียญ Mid Error Coin นะครับผมเป็นเหรียญที่ปกติแล้วเหรียญ2สีเนี่ย จะเป็น10 บาทใช่ไหมแต่เหรียญนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาเป็นเหรียญชนิดราคา 9,000 บาทนะครับให้ทุกคนทุกท่านดูที่ด้านหลัง นะครับ ปกติแล้วเหรียญราคาสูงๆเนี่ยเขาก็เรียกว่าจะผลิตเป็นเนื้อทองคำซะส่วนใหญ่ แต่เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทที่ไม่ใช่10 บาทเอาง่ายๆเลย นะครับเนื่องจากการผลิตผิดพลาดนะครับ จึงทำให้เกิดเป็นเหรียญ 9,000 บาท นะครับในคราบของเหรียญ10 บาทนั่นเองนะครับผม นี่ ดูขอบเฟืองนะครับแบบนี้นะครับเป็นขอบเฟืองจากกองกระสาบนะครับลักษณะของขอบเฟืองเนี่ยจะมี ขีด อีกหนึ่งขีดนะครับข้างในนะครับ ระหว่างขอบเฟืองนะครับเพื่อป้องกันการปลอมแปลงนั่นเอง นี่นะครับสวยนะครับ ถ้าท่านใดที่เจอเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับที่เป็นของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ เรียกว่ามหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบนะครับวันที่ 12 สิงหาคมนะครับหรือวันแม่นั่นเองนะครับปี 2547 นะครับผม ซึ่งนะครับมันอาจจะ ปะปนมากับเหรียญ10 บาทนะครับ2สี แบบนี้ก็ได้นะครับลองไปค้นหาดูที่บ้านนะครับเผื่อจะเจอนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเรามีเหรียญ แล้วเราไม่ค่อยได้สังเกตกันว่ามีหรือไม่มี นะครับ แต่พอมีคนเริ่มสังเกตเริ่มหาเหรียญ นะครับก็ไปเจอในส่วนของ เหรียญ 9,000 บาทชนิดนี้นะครับติดมือมาด้วย นะครับจากราคา 9,000 นะครับก็ปาไปเกือบ 20,000 บาทเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนท่านใดที่มีก็สามารถติดต่อผมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือจะเข้าไปที่หน้าช่องนะครับเพื่อพิมพ์ค้นหา LINE แอดของผมนะครับจะเจอ LINE แอดอยู่ที่หน้าช่องนะครับก็อย่าลืมค้นหาแล้วก็อย่าลืมพูดคุยกันได้นะครับผมส่วนใครที่มีเหรียญในลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับ 9,000 บาทไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับผมยินดีรับซื้อให้ในราคาที่สูงด้วยนะครับผม โอเคนะครับเอาเป็นว่าคร่าวๆนะครับเหรียญ 9,000 บาทของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ใครที่มีสามารถติดต่อผมเข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือจะติดต่อมาที่ LINE แอดก็ได้นะครับถ้าไม่สะดวกก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวติดต่อไปนั่นเองนะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ